จนถึงณตอนนี้ทีมข่าวเราไปทำช่วงบ่ายๆนะโอ้ยังไม่ได้ฉีดยังไม่ฉีดไม่พอยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยค่ะแล้วถ้าหากว่าวันนี้ไม่ได้ฉีดวันพรุ่งนี้ต้องเสียตังค์เหมารถมาใหม่หรืออย่างไรนะคะคุณผู้ชมส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีมาจากราชบุรีเหมือนกันเธอบอกว่าเธอเลือกที่จะมาฉีดที่นี่เพราะที่จังหวัดราชบุรีก็ต้องรอคิวนานมากจึงอยากจะฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเพราะว่าตัวของคุณยายเองก็มีโรคประจำตัวฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ
มาต้องมาถึงนี่เที่ยงค่ะ ก็นานนะคะ ค่ะ แล้วยังไม่ได้คิวเลยค่ะ ก็อยู่ตรงกลางๆอยู่เนี่ยค่ะ ค่ะ คนมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ก็มองไม่ค่อยมากมาย มองดูก็ติดขัดหลาย ๆ ด้านนะคะ
บ้านอยู่ไหนครับยาย
ลาลี ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี ที่เดินทางมาจากราชบุรี
จ้ะ
แต่ที่ราชบุรีไม่มีฉีดเลยใช่ไหม
เออมันมีคิวนาน มีคิวนาน
ตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าเราคิดว่าน่าจะได้ฉีดถูกไหมฮะ
ก็ว่าจะได้ฉีด เรามาให้
แล้วพอเห็นคนเลยครับเป็นไงรู้สึก
เยอะมาก เยอะมากค่ะ เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก
คืออยู่ที่นู่นก็รอคิวนานอยู่ที่นี่ก็คนเยอะมากเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ปริมาณคนที่มันแน่นขนาดทุกวันทุกวันแบบนี้มันมีกระแสข่าวเหมือนกันเนี่ยทางภาครัฐเองเขาจะปิดศูนย์ฉีดวัคซีนนะที่สถานีกลางบางซื่อแบบนี้ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยันเอ้ยนั่นมันมีข่าวโคมลอยไม่มีการยุบศูนย์ฉีดวัคซีนแต่อย่างใดค่ะแล้วก็ตอนนี้คนที่ฉีดวัคซีนที่นี่นะที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็เกินหนึ่งล้านคนแล้วและจะเปิด walk in จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนผู้สูงอายุที่อายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปี walk in เข้ามาได้ตลอดคือหลังจากสิ้นเดือนนี้ก็คือเข้ามาได้ตลอดเลยและในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อก็เตรียมเปิดจองคิวฉีดฉีดวัคซีนนะคะให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีวันละ หนึ่งหมื่น โดสนะคะคุณสามารถที่จะจองคิวหรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเท่านั้นก็จะปิด walk in แล้วแต่ว่า เนี่ยการ walk in และการจัดสรรหรือว่าทำระบบไม่ดีอ่ะคนก็ไปกระจุกแล้วก็อออยู่ตรงเนี้ย
อันนี้ไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะ
คือมันเว้นไม่ได้แล้วแบบคนเลยออกไปนอกตึกถ้าใครเคยไปสถานีกลางบางซื่อจะรู้ว่ามันใหญ่มากแล้วคนต่อแถวเลยออกไปนอกอาคารอ่ะคิดดูคนมันเยอะขนาดไหน
เยอะมากฮะ
อืม
ตัวโลสวัสดีครับ ครับเมื่อนี้เป็นเมื่อวันอังคารนะครับวันอังคารวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนกรกฎาคมแรมสามค่ำเดือนแปดนะครับนี่ก็แปดที่สองนะครับยศ ปีนี้มีแปดสองหนนะครับ ครับและก็เข้าพรรษาก็ผ่านมาแล้วนะครับสองสามมื้อ นะครับอันนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่ ยังละสาบานตนนะครับว่าเลิก สิ่งของมึนเมานะครับในช่วงเข้าพรรษานะครับวันนี้ก็ได้คนนะครับก็ดีใจนำนะครับสำหรับพี่น้องที่ ยังสาบานตนที่ที่ เลิกละของมึนเมานะครับในช่วงเข้าพรรษา นะครับ ครับและก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่นได้มาร่วมนะครับมาร่วมบริจาค สิ่งของนะครับเพื่อไปช่วยเหลือ พี่น้องที่เพิ่น ยังเดินทางกลับมากักโตนะครับอยู่ที่ โรงพยาบาลสนาม อำเภอเต่างอยของเฮานะครับนี่ก็ ซึ่ง เท่าที่ทราบข่าวมานะครับก็มีอยู่ประมาณ เกือบสามสิบกว่าคนนะครับสำหรับผู้ที่ ติดเชื้อนะครับแล้วก็มา กักโตอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะครับอยู่ ในเขตอำเภอเต่างอยเฮา นะครับอันนี้ก็มีผู้ ใจดีนะครับเพิ่นได้ร่วม บริจาคมานะครับกับทางร้านค้าของ ตาถินนะครับร้านค้าของตาถินนี่เพิ่นก็บริจาคพัดลมนะครับพัดลม อันขนาด สิบสองนิ้วนะครับสองโตนะครับมูลค่าก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับที่เพิ่นได้บริจาคมานะครับแล้วก็มาม่าอีกนะครับหนึ่งกล่อง นะครับ แล้วก็นายสมบัตินะครับนายสมบัติกวนโทนะครับนี่ก็เงินหกสิบบาทนะครับแล้วก็มาม่าปลากระป๋องนำนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับอันนี้ผมก็ได้นำส่งทางอำเภอเพิ่นแล้วนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเพิ่นหยุดนะครับเป็นวันหยุด อันชดเชยนะครับวันนี้เพิ่นก็เปิดทำการนะครับมื้ออื่นก็เป็นวันหยุดอีกนะครับสำหรับหน่วยงานราชการนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่น ได้ ร่วมบริจาคมานะครับทางร้านค้าของตาถินนะครับก็ อันนี้ก็ขอให้เพิ่นค้าขายร่ำรวยนะครับให้โชคให้มานะครับแล้วก็ นายสมบัติกวนโทนะครับอันนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงนะครับ ครับเมื่อคืนเนาะครับอันนี้ผมก็ได้รับข่าวบดีปานใดเนาะครับสำหรับชุมชนคนบุญของเฮาเนาะครับแต่ว่ามีบุคคลแปลกหน้าเนาะครับเข้ามาในช่วง สี่ห้าทุ่มเนาะครับในระหว่างนี้เนาะครับเพิ่นเข้ามาการกับแก้เนาะครับจากเพิ่นที่เข้ามาแนวไหนเนาะครับเพราะว่ามันก็ดึกประมาณห้าหกทุ่มแล้วเนาะครับอันนี้ก็ขอเรียนขอเตือนให้กับพี่น้องเนาะครับแนวไหนก็ช่วยกันเนาะครับช่วยกันระวังเนาะครับอย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเนาะครับในระหว่างสี่ทุ่มเป็นต้นไปเนาะครับสี่ทุ่มเป็นต้นไปถ้าพบเห็นเนาะครับคนแปลกหน้าเข้ามาเนาะครับอันนี้ก็ให้ยังนะให้พี่น้องเนาะครับไปหาคนข้างๆเนาะครับออกมาซักถามหรือว่าออกมาสอบถามเพิ่นเนาะครับมาแนวใดเนาะครับเพราะว่ามันกับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนหลายๆหมู่บ้านเนาะครับวิตกกังวลเกี่ยวกับเชื้อโรคอย่างนี้แล้วเนาะครับยังมีคนแปลกหน้าเข้ามาหาการกับแก้ที่เข้ามาในรูปแบบไรเนาะครับนั่นเฮาก็บ่บ่ฮู้คือกันเนาะครับจะเพิ่นเข้ามาเบิ่งลาดเลาในไหนเนาะครับก็ขอให้พี่น้องเนาะครับได้ระวังเนาะครับทรัพย์สินมีค่าอย่างก็ขอให้เก็บไว้ในที่ปลอดภัยเนาะครับก็ขอเรียนให้กับพี่น้องถ้าหากเข้ามาอีกเนาะครับก็ช่วยกันกระซิบแล้วก็มาเนาะครับบอกผู้ใกล้เคียงเนาะครับทางผู้นำของเฮาเนาะครับนี่ก็คงสิพร้อมเนาะครับพร้อมที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วเนาะครับในการที่ที่ปกป้องหมู่บ้านในหลายที่ที่ปลอดภัยเนาะครับก็มาบอกเนาะครับว่าผู้ใหญ่ผู้ช่วยมีคนแปลกหน้าอย่างเข้ามาอยู่ในจุดนั้นมุมนี้เนาะครับอันนี้ก็จะได้ช่วยกันไปสกัดแล้วก็ไปสอบถามเนาะครับอย่าให้คนแปลกหน้าเข้ามาเนาะครับในช่วงระหว่างสี่ทุ่มเป็นต้นไปเนาะครับในระหว่างสี่ทุ่มเป็นต้นไปหรือว่าตั้งแต่ตะเวนตกดินก็แห้งดีเนาะครับถ้าพบคนแปลกหน้าเข้ามาเนาะครับมืดก็ขอให้สังเกตเบิ่งเนาะครับเพิ่นเข้ามาในรูปแบบไหนเนาะครับนี่ก็ขอเรียนขอตักเตือนพี่น้องนะครับกดบุญเฮาอย่างไรก็ช่วยกันเนาะครับอย่าให้คนแปลกหน้าอย่างเข้ามาเนาะครับจะเพิ่นเข้ามาดีหรือว่ามาไล่เฮาก็บ่ดูเนาะครับก็ขอนำเรียนให้พี่น้องได้ทราบเนาะครับได้ระวังตัวเนาะครับระวังทรัพย์สินของมีค่าเนาะครับครับผมกับคงจะรบกวนพี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับขอขอบคุณหลายๆครับ